อันยอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls นะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ Bleach Brave Souls นะครับ ฉลองครบรอบ 8 ปีนะครับ มีตู้กาชาเข้ามาใหม่นะครับ ก็คือเป็นตู้ ครบรอบ8 ปีนะครับ ก็จะเป็นตัวละครนะครับ อย่างไว้แล้วก็ อิจิโกะนั่นเองนะครับ ก็มาจาก สงครามเลือด พันปีนะครับผม นะครับ ก็มีทั้งแบบ หนึ่งครั้งนะทีละครั้งหรือว่าแล้วก็ทีละ10 ครั้งด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดฟรีกันก่อนนะครับ ปึ๊บ ยังไงครับผม เฮ้ย โอ้โหขาวโพลน นะฮะแล้วก็มานะครับ อันนี้ฟรีนะครับ ก็ ส่วน rate มันก็ นะฮะ ก็มี 4% เนาะ นะครับ มี 4% มี 6% มี 5% อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีตัวไฮไลท์นะครับ ประมาณนี้ นะครับ มาเรามาเปิดกันดีกว่านะครับ 7 step มาดูกันนะครับว่าเราจะได้ตัวละครหน้าตู้อย่างอิจิโกะหรือว่าไวหรือเปล่านะ ไป ลุยกัน step ที่ 1 ปฏิเสธ ไม่ปฏิเสธด้วยหรอมา3ตัวแต่ไม่ปฏิเสธด้วยนะ เฮ้ย บ้านะ ไป step ที่ 2นะครับ เฮ้ย2ตัว เฮ้ย ปฏิเสธหน่อย2 step ไปแล้วนะยังไม่มีลุงออกมาเลยนะครับ <laughs> นะครับ step ที่ 3ยังไง โอ้โหตัวเดียว ปฏิเสธหน่อย โอ้โห เฮ้ย ไม่มาเลยเหรอ เกินไปเปล่า นะฮะ มา step ที่ 4นะฮะ5ดาวมาสักตัวก่อนไหม โหตัวเดียว เฮ้ย แปลกๆนะ เค็มเกินนะครับ <laughs> ตู้ฉลองครบรอบ8 ปีนะน้องมาหน่อย อย่างน้อยก็ตัว5 ดาวอ่ะมาสักหน่อย2 ตัว3 ตัวลุงโหแต่ลุงนะ เออเฮ้ยอิจิโกะร่างนี้ผมมีแล้วนะ ร่างนี้ผมมีละ ให้ตายสิ เฮ้ย ไว้มาว่ะทุกคน โหมาแล้วครับหน้าตู้หนึ่งตัวนะครับตัวที่เราอยากได้ น้องไว้มาว่ะทุกคน มือ เยี่ย เป็นตัวละครตีใกล้เนาะ แต่ว่าใช้ SP เนาะ ไปสังกัด ไว้มาละหนึ่งตัวนะฮะ เราไปอิจิโกะนะ ขออิจิโกะได้ไหม นะฮะ อีก2 step แล้วนะนี่มาละเอาละอิจิโกะเลยเปล่า
レスレクシオ、
เฮ้ย
セグンダ・エターパ。
เสียงแบบนี้ ใครวะ
だけがこの2段階目の解放を
เสียงเข้มๆ มันคิโอล่าเหรอ น่าจะยังไม่มีนะอุนคิโอล่า อุนคิโอร่านะครับอุนแดงนะฮะ ตีไกลเนาะ แต่สายปกติดิ เอาละฮะ step สุดท้ายนะครับ มา ฮึบ หนึ่งตัวเหรอ อุ้ยปฏิเสธโอริเมะ ไม่มีแม้แต่เงานะฮะผม เอาละครับผมก็ครบไปแล้วนะ7 step นะครับ เพราะว่า step ต่อไปน่าจะทีละ250ละ นะครับ เดี๋ยวผมเปิดอีกสัก 4 รอบนะสักอีก 1,000 เนาะ อีก 1,000 เดี๋ยวดูว่าจะออกไหมนะอิจิโกะถ้าอิจิโกะไม่ออกก็ น่าจะไม่เปิดแล้วนะเดี๋ยวไปรอลุ้นพวก ตั๋วดองแล้วกัน <laughs> เอาละครับผมมา รอบแรกปึ๊บ ฮึส เอ้ยปฏิเสธหน่อยโอเคโอนิเมะ ไม่ใช่ละอย่างนี้
必ず守る。
อีจิโก โอเคมาครับ ครั้งที่สอง หนึ่งสองอีตัวไหม เอ้ยโอ้โหมันเป็นทองอย่างนี้เอ้ยนี่ โอเคจะเป็นตัวอะไร อ๋อ โยโรอิจินะฮะ
本当に恐ろしい。
ท่านโยโรอิจิ บ้าจริง โยโรอิจินะฮะ มาครับ ครั้งที่สาม เฮ้ยอ๋ออันนี้น่าจะ อันนี้ละ เรียบร้อยนะฮะ มาครับครั้งสุดท้ายนะฮะ หวังว่าจะได้อีกสักหนึ่งลุงนะ เฮ้ยหนึ่งสอง ถูกไหม ลุงอยู่อิจิโกะ ไม่ใช่แล้วผู้หญิง <laughs> แล้วผู้หญิงนี่ไม่ใช่แล้ว ก็เป็นท่านโยโรอิจินะครับคริสต์มาส อิจิโกะไม่ยอมออกอ่ะ ยังดีที่ได้ไว้มานะ เฮ้ย ตัวนี้ก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เพิ่ม drop ด้วยเหรอ เพิ่ม drop สรุปแล้วนะเราได้ไว้มาตัวเดียวนะ นะครับก็ผมมีตั๋วดองนะ เดี๋ยวไว้ค่อยเปิดแล้วกันเนาะ มีตั๋วขาวเนี่ย 4,000 กว่าใบนะครับแล้วก็ ตั๋วเบบโซก็700 กว่าใบนะ เดี๋ยวค่อยมานั่งเปิดกันนะ นะครับ ผลประกอบการวันนี้ นะฮะ <laughs> มาดูกันหน่อยนะ ที่เราได้มา ต้องกด5ดาวด้วยเนาะ นี่นะครับที่เราได้มาวันนี้ ก็มี6ตัวละครนะครับเปิดไปทั้งหมด ครบ7แล้วก็อีก4ก็เป็น11นะครับ11 step นะครับ ก็ได้อยู่6ตัวละครนะครับก็ยังมี ตัวน้องไว้นะหรือว่าเจ้าไว้เนี่ยนะครับที่อยากได้นะตู้เนี่ย ยังดีนะที่ได้นะแต่อิจิโกะแดงไม่ได้นะ ไม่ออกนะฮะก็ยังดีเนาะนะครับแล้วก็ยังมีตัวละครที่ ยังไม่เคยได้อีก4ตัวนะครับ แล้วก็มีอิจิโกะนะครับอันนี้ครบรอบกี่ปีนะจำไม่ได้ ตัวเนี้ย จำไม่ได้ละนะครับมีละเดี๋ยวเราไปปลด นะครับเอาไปปลดแล้วกัน ว่าแล้วก็ปลดซะเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับการเปิดกาชาครบรอบ7ปีนะครับสำหรับ Bleach Brave Souls นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็เพื่อนๆได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับสำหรับตู้นี้นะหลุดเลทกันเยอะหรือเปล่านะครับของผมก็ค่อนข้างที่จะ ถามว่ามันจะเกลือไหมก็กลางๆเนาะยังดีจะยังได้ไว้นะครับผมโอเค เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ